พบพ้อกันอยู่กลางป่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเข้าป่าเลาะป่าค่ะพี่น้อง กะแก้เครียด แก้เครียดพี่น้อง เอามาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่เห็ด พี่น้อง ดอกเพิ่นก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด แต่ว่าก็เอาได้อยู่ค่ะ ส่ำนี้เนาะ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เบ้อ ดอกนี่ก็มาเป็นหน่อยคักหน่อยแน่แท้ กำลังสิขึ้น อุปุอิปิพี่น้อง นี่ค่ะ เอา ประเดิมพี่น้อง ประเดิม นี่เป็นเห็ดเผิ้งเหลืองเด้อพี่น้อง แต่ว่ามาดามแจ๋วสิบ่เอาเพิ่นมื้อนี้ มีหลายดอกอยู่พี่น้อง พี่ก็มีอยู่ จั่งซี้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเน้นเห็ดเผิ้งหวาน เผิ้งเหลืองเฮาสิบ่เอา พี่น้อง เห็ดมันปู นี่ค่ะ เป้าหมายมื้อนี้ก็คือ เห็ดมันปูกับเห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง สิเอาสองเห็ด เห็ดอย่างอื่นน่ะหลายอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าสิบ่เก็บ สิเอาแต่เห็ดมันปูกับเห็ดอันเผิ้งหวานมื้อนี้ สิเป็นตาบ่พี่น้อง มาลองเบิ่ง ทางนี้เพิ่นออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่พี่น้อง แต่ว่าคนทางเจนีวาเขาเจ้าเก็บหลายเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เลยบ่ค่อยมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนคือทางประเทศอื่น นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิออกไปจั่งซี้ล่ะ นี่คือเห็ดเพิ่นดอกใหญ่แล้วพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ เฒ่าแหน่จักหน่อยนี่ มื้อนี้ข่อยก็เครียดหลายพี่น้องจ๊ะ จักแม่นอีหยังเนาะ เป็นห่วงพี่น้องทางเมืองไทย ข้อยก็เลยขอเข้าป่าซะดอก เป็นตาบ่เป็นตาก็จั่งถาเบิ่งพี่น้อง นี่เห็ด เห็ดมันปู ดอกใหญ่ล่ะพี่น้อง มาถืกฝน ไปทางเฒ่าแหน่แล้วก็มีพี่น้องจ้ะ แต่ว่าก็ยังได้อยู่เด้อนี่เด้อ ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ออกโดดๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ในป่าในเขา มื้อนี้เข้าป่าผู้เดียวพี่น้อง ม่วนคือเก่า นี่พี่น้อง เห็ดเกล็ดดาวก็หลายเด้อมื้อนี้ โอ้ย อยากเอาไปฝากหมู่แท้ มันบ่มีไผกินพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ก็ขา แต่ว่าเห็ดอันนี้เพิ่นสิมีแมง แมงอันนี้ เบิ่ง เฮาสิพาให้เบิ่งว่า มันขึ้นไปฮอดไส โอ้ ขึ้นไปจนฮอดพี้พี่น้อง เบิ่งพี้ จนฮอดพี้ แต่ว่ามันก็เป็นฮูเป็นเห็ดธรรมดา เสียดายอยู่เด้พี่น้อง ข่อยก็อยากเก็บอยู่นี่ โอ้ อันนี้มันเป็นขามันดอก นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง งามๆ นี่ดอกหนึ่ง อันเห็ดนี่เขาว่าไปย่างจิ้มตำใส่น้ำพริกก็แซ่บพี่น้อง คือจั่งเห็ดไข่บ้านเฮาหั่นล่ะ นี่ ไปย่างใส่ตำน้ำพริกเด้อพี่น้อง หรือแกงก็แซ่บเห็ดอันนี้ งามๆ เอาไปฝากหมู่ก่อน นี่เห็ดแบบบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ก็หลาย ข้อยเห็นมันงามพี่น้อง ข้อยว่าสิบ่เอาหั่นล่ะ เอาไปเอามาก็สิได้เอาตั๊วเนาะ มันจุ่มส่ำนี่แหม มันก็เป็นตาเอาอยู่เด้ ตัดขาเพิ่นออกพี่น้อง นี่เห็ดแบบนี้บ้านเฮาบ่กินเด้พี่น้อง เอ้ย บ่แม่นบ้านสวิตแหม <laughs> บ้านเฮาบ่วะ แต่ว่าบ้านเพิ่นกินเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาบ่กินเห็ดพวกนี้ นี่ ขึ้นอยู่พี่น้อง ขึ้นหลายอยู่ นี่เป็นเห็ดที่ข่อยหาพี่น้อง แต่ว่านี่เป็นเห็ดที่อันเกิดหลายหลาย เขาเจ้าบ่กินเด้อ <laughs> เนี่ยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ จะดอกส่ำนี่ล่ะ มันบ่ค่อยหมานเด้ปานใดเด้มื้อนี้ แต่ว่าก็เอาเนาะค่ะเนาะ ดอกน้อยก็เอาตั๊ว ไผบอกมันพอนขึ้น พี่น้อง ข่อยก็มื้อนี้หาบ่ค่อยหมานปานใด เพราะว่ามันออกมาสายพี่น้อง แสดงว่ามีคนเห็นฮอยเขาเจ้ามาเก็บแล้วเนาะ เฮาก็เอาส่ำที่เฮาหาได้เด้อพี่น้องเด้อ แบ่งมดแมงไม้กินนำค่ะ นี่พี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ้งหวานเด้อ เขาเอิ้นว่า cèpe d'été นะคะ ก็คือมันสิเป็นสีนี่พี่น้อง อยู่บนภูเขามันสิเป็นสีขาวๆ แต่ว่าทางอยู่ข้างล่างมันสิเป็นหัวสีนี่พี่น้องจ้า ย่างหากับมาดามแจ๋วต่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องถ้าเห็นจังซี่ก็มันอดบ่ได้เนาะ คนเก็บเห็ดนั่นแหม มันละดอกงาม อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งขาลาย ว่าสิบ่เอาแล้วพี่น้อง ถ้าเห็นดอกจังซี่ก็สิเอาอยู่ เพราะว่ามันเก็บได้ดนเนาะ ไปล้างแล้วก็เฮ็ดใส่ตู้แข็งไว้แกงกินในยามมันบ่มีได้พี่น้อง เห็ดงามเด้พี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คล้ายๆเห็ดเผิ้งขาวหั่นล่ะ แต่ว่าหัวเพิ่นน่ะเป็นสีนี้ ถ้าเพิ่นดอกใหญ่มาจักหน่อยเพิ่นก็สิสีจางลงหั่นนะ กินแซ่บคือกัน แต่ว่ามันออกหลาย คนบ่ค่อยเก็บเด้พี่น้อง เขาสิเอาแต่เห็ดเผิ้งหวานอยู่นี่ มันสะออนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เก็บก็บ่ได้ <laughs> มันสะออนอีหลีล่ะ ข่อยงามนะพี่น้อง พุ้นมีพุ้นอีกดอกหนึ่ง กำลังออกหลายๆ เห็ดแบบนี้ ออกหลายคัก ตอนแรกว่าสิบ่เอา ว่าตานี้ โอ้ย สะออน เอาไปล้างไว้แกงเนาะ ยามมันบ่มี นี่พี่น้อง <laughs> ดอกส่ำนี่ เป็นตาฮัก พุ้นอีกสองดอก ไปเบิ่งกันค่ะ นี่พี่น้อง ถ้าแม่นทางบ้านเฮานี่ เอาแล้วบ่เลือกเนาะ <laughs> แต่ว่านี่ข่อยหังแบบ โอ้ย มันหลายแท้เด้พี่น้อง ข่อยก็เลือกเอาแต่ดอกหนุ่มๆมันละกัน ค่ะ เห็ดเผิ้งขาวเด้อพี่น้องบ้านเฮา นี่ แกงแซ่บแท้เด้ อยู่นี่ก็ได้ ข่อยบ่มีหมู่กินพี่น้อง แกงก็กินบ่เบิด อยู่ผู้เดียวนี่ เกล็ดดาวก็เอา เลือกเอาแต่ดอกงามมันพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ดอกงามแมงบ่ทันกิน เอาไปแกงได้คือกันนี่ นี่พี่น้องรุ่นนี้หลายหลาย ออกเต็มค่ะ พุ้นทั้งพุ้น แม่นเบิด เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะ แต่ว่ามันก็สิสะเทือนแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ ดอกรุ่นนี่ แต่ว่าเฮาบ่เอาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามัน ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเอาอยู่ แต่ว่าสิบ่เอานะ นี่พี่น้อง สิเอารุ่นดอกส่ำนี่ นี่ค่ะ ดอกส่ำนี่ นี่ เอาดอกส่ำนี่มันหลายอยู่พี่น้อง กำลังขึ้น ข่อยยังบ่ค่อยมักกินแกงเห็ดเผิ้งปานใด นี่พี่น้องเห็นบ่คะ นี่แบบนี้ล่ะ รุ่นนี้หลาย บ่เอาเด้อค่ะเด้อ เอาไปก็บ่มีไผกินนะ เสียดาย เบิ่งพี่น้อง นี่ รุ่นนี้ข่อยก็บ่อยากได้ปานใด ยังขาวอยู่เด้อพี่น้อง นี่ก็ยังรุ่นยังขาวอยู่ แต่ว่าบ่เอาดอก แต่ว่ารุ่นนี้ก็สิเฒ่าแล้ว ไปเบิ่งหม่องพวกนี้ นี่อีกพี่น้อง หลายหลายตัว เห็ดอันนี้ เบิ่งนี่พี่น้อง เห็นบ่ เฒ่าแล้วก็มี นี่ก็ยังมีอยู่ อันนี้ก็ขาวอยู่นี่ โอ้ เก็บแล้วเนาะ เก็บถิ่มเก็บทุ่มข่อย บ่แม่นเฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มเด้อพี่น้อง มันบ่มีไผกิน นี่ เห็นบ่คะนี่ หลายค่ะพี่น้อง เอาให้เป็นเชื้อแล้วกันเนาะ อย่าว่าข่อยเก็บถิ่มเด้อพี่น้อง มันหลาย บ่มีไผกิน เสียดายอยู่ ข่อยก็มาเสียดายแท้พี่น้อง เขาบ่เอาก็ได้เนาะ เห็นแล้วมันดอกมันยังงามอยู่หั่นนะ ข่อยก็เลยอยากได้ หลายก็มีตั้งแต่เห็ดอันนี้ล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานก็มีแต่คนเอาไปเบิด <laughs> ฝรั่งกินแต่เห็ดเผิ้งหวานทางเจนีวาพี่น้องจ้ะ ข่อยก็เลยได้แต่เห็ดอันนี้ พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็ย่างอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย พ่อบ่าวอย่าฟ้าวเก็บเบิดก่อนข่อยหรอก ข่อยแฮงมาผู้เดียวอยู่ เอ้า เก็บต่อพี่น้อง Au revoir, bonne journée. <laughs> ฝรั่งเพิ่นก็เก็บคือกันเด้พี่น้อง เบิ่ง นี่ นี่ อันนี้ <laughs> เห็ดเผิ้ง ฝรั่งบ่เอา ข่อยเอา ข่อยเอา พ้อกันอยู่ในป่าพี่น้อง เบิ่งฝรั่งก็หา หาดีดี แถวนี้ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาออกกำลังกาย พวกที่เขาเจ้าเกษียณน่ะนะพี่น้อง เขาเจ้าก็มาย่างหา มันเป็นป่าที่หาง่าย บ่ต้องหมุ่นป่า มาดามแจ๋วเวลาเข้าป่าคนเดียวก็สิมาป่าแบบนี้พี่น้อง บ่กล้าเข้าป่าเลิกอะนะ มันก็เลยบ่ค่อยได้เห็ดตามที่เฮาต้องการปานใด แต่ว่าก็โอเคอยู่พี่น้อง โอเคอยู่ หาเห็ดก็เป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง มื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะ มื้อหมานเฮาก็โชคดีไป เอ้า ขาเบิ่ง ถุงมือข่อยก็แฮงขาด เอ้า มันสิได้แต่ดอกมันบ่นี่ ได้แต่ดอกก็เอาไปปิ้ง ไปปิ้งพี่น้อง ปิ้งจี่แล้วก็ตำใส่อันนั้นก็แซ่บๆ เลยเห็ดอันนี้ นี่แต่ว่าหนอนมากินขาเพิ่น เห็ดไข่มุกเด้อพี่น้องเด้อ แกงแซ่บ ปิ้ง ตำป่นก็แซ่บ พี่น้อง นะ ทางนี้แหว่งไปแน่หน่อยนึง <laughs> เขาเจ้าก็อยากกินนำเนาะ อะ แต่ว่าขายังงามอยู่ เอางามอยู่บ่ล่ะ ใส่ มันสิได้ปาดถิ่มเบิดบ่ โอ้ย นี่ก็ได้ สิมันอยากกินนำ บ่แม่นข่อยอยากกินนำเพิ่นบ่พี่น้อง หรือเพิ่นอยากกินนำข่อย งามเด้ พี่น้อง กะต่าเฮาก็ได้ สารพัดเห็ดคือเก่า อันนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยมัน ใส่เบิ่ง โอ้ ยังอยู่บ่ ยังให้ข้อยกินด้วยได้ไหม นี่พี่น้อง ขาเพิ่นต้องตัดออก ตัวถากก็กินคือเก่า มันออกใหม่พี่น้อง เห็ดออกบ่ทันได้หลาย มันก็เลยกินเนาะ ตัวถากเขาจั่งไปตัดอีกทีหนึ่งพี่น้อง เอา งามอยู่ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ สวยๆ ขนถุงมือก็ขาดแล้วพี่น้อง เบิ่งเห็ดซ้ำปะปีเห็ดข่อยก็ได้ อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดปวกฝรั่งเด้อพี่น้อง ทรงคือกันนี่ล่ะ เบิ่ง ทรงคือกันกับเห็ดปวกค่ะ เบิ่งพี่น้อง เห็ดอันนี้มาออกหลายออกหลวงแท้ นี่ เบิ่งค่ะ ออกนำฮ่มไม้ นี่ค่ะ หลายเด้อพี่น้อง นี่ ย่างให้พี่น้องเบิ่ง นี่ พุ้นน่ะ นี่อีก นี่ค่ะ มันสะออนพี่น้อง <laughs> ว่าสิบ่เก็บแล้วล่ะ เบิ่งแหน่ พวกเจ้าเห็นบ่นี่ โอ้ ดอกแม่ ตั้งจั่งใดพี่น้องเขาเห็นนำ นี่ เบิ่งแหน่ค่ะ ดอกเพิ่น หลายแท้เด้พี่น้อง ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เห็ดเผิ้งข้าวคักๆ หั่นล่ะ ข่อยสะออน แต่ว่านี่ข่อยบ่เอาเด้อพี่น้อง รุ่นนี้สิบ่เอา ตามมาเบิ่งรุ่นใดที่เฮาเก็บพี่น้อง นี่ รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้ก็สิเอาอยู่นี่ ยังได้อยู่ โอ้ย นึกแก่แล้วบ่ ปานเห็ดถิ่มเห็ดทุ่มเอาคักๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันหลายหลาย นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง นี่ ดอกนี้บ่เอา สิเอาดอกนี้ มาใส่ตาก่อน เต็มตาคือเก่าข่อย เก็บจั่งซี้พี่น้องเบิ่งโลด เบิ่งพี้ เบิ่ง มันหลายพี่น้องจ้ะ นี่อีก นี่ค่ะ ไปหลวงไปหลายแต่เห็ดอัน เห็ดผึ้งขาลายนะคะ งามอีหลีเด้อพี่น้อง พุ้นอีก อยู่เหง้าไม้พุ้น เฉพาะฮ่มนี่ข่อยได้ 10 กว่าดอกแล้วพี่น้อง ข่อยมาสะออนแท้พี่น้อง มันหลายอีหลีเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้ โอ้ย บ่เอาก็เสียดาย พุ้นน่ะพี่น้อง หันมาทางพี้เบิ่ง นี่ค่ะ เบิ่ง นั่น ดอกจั่งซั้นน่ะ ดอกจั่งซี้ นี่ แต่ว่าจั่งซี้บ่เอาแล้วค่ะ เพราะว่ามันสิเฒ่า เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ข่อยก็ว่าข่อยสิบ่เอาแล้วล่ะ มันก็ยังงามอยู่เนาะ โอ้ย เก็บยากเด้ เก็บมือเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ลำบากแหน่จักหน่อย พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดข่อย นี่อีกดอกหนึ่ง มันจะดอกงามๆเนาะ เบิ่งพี่น้องเฮ้ย นี่ เบิ่งอีกพี่น้อง แต่ดอกงามๆ ท้องขาวๆอยู่เด้อนี่ เบิ่งนี่อีกพี่น้อง เห็ดแหม มันละกำลังออกตุกุติกิอยู่ เบิ่งมาพี้อีกพี่น้อง ไปซ่าๆเนาะ ตาดีคือหยังนี่ข่อย <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง มันออกจั่งซี้แหม เห็นบ่คะ เจ้าเห็นนำข่อยบ่นี่ โอ๊ย เหยียบไม้ลงให้พี่น้องเบิ่งก่อน เบิ่งแหน่ มันดอกงาม นี่ ดอกน้อยๆ ตุอุติอิอยู่ หันมาทางพี้พี่น้อง มาตานี่ นี่ <laughs> ดอกกำลังหวานเด้พี่น้อง เบิ่งเนาะ บ่เอาก็จักจั่งใด ดอกนี้คือสิเฒ่าแล้ว มันเฒ่า โอ้ย บ่ค่อยงามปานใด โอ้ย บ่เอา เอาดอกงามๆมัน เบิ่งแหน่ติล่ะพี่น้อง มันดอกโอะโตะไอแตะอยู่ มันดอกงาม เผิ้งเหลือง เผิ้งเหลืองพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้เห็ดมันปูพี่น้อง ขึ้นเป็นกลุ่มๆก้อนๆ แต่ว่ามันขึ้นบ่หม่องละหลายดอกพี่น้อง ทางสวิส ถ้าบนเขาก็สิขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ อันพื้นราบก็สิขึ้นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เทื่อละสี่ห้าดอก กลุ่มหนึ่ง สองสามดอก สี่ห้าดอก อิหยังประมาณนี้ แต่ว่างามอยู่ เผิ้งหวานอีกดอกพี่น้อง ค่ะ แมงกินคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าก็ได้อยู่ พี่น้อง เว้ามาก็เป็นตาสุโตนเห็ดเด้ จั่งซี้ก็บ่มีไผกินเด้พี่น้อง นี่ งามๆ หมากพะอุงพี่น้อง หมากพะอุง หมากพะอุงสุกแล้ว รู้จักหมากพะอุงบ่พวกเจ้า เนี่ย นี่พี่น้อง ดกคัก หมากพะอุงฝรั่ง ค่ะพี่น้อง วันนี้ความหมานของมาดามแจ๋วก็ได้แค่นี้เด้อ นี่พี่น้อง ก็บ่ได้หลายปานใด แต่ว่าก็ได้ครึ่งตาอยู่พี่น้อง ก็มีเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดมันปู เห็ดเผิ้งขาลาย แล้วก็เห็ดไข่มุกนำพร้อมค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ดอกเนาะ ส่ำนี้เนาะ เอา พี่น้องจ๋า มาดามแจ๋วก็เอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามา มาดามแจ๋วอาจสิบ่ค่อยมีเวลาหลายพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าเตรียมตัวทำงาน แล้วก็เตรียมตัวย้ายบ้านพี่น้องจ๋า ก็เลยเก็บข้าวเก็บของ โดนๆจั่งสิได้เอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋ว สำหรับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็สิตามไปทีหลังเด้อค่ะเด้อ สำหรับพี่น้องแฟนคลับทั้งหลายก็ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ บ่ลืมกันเนาะ เอาลาไปก่อนแล้วล่ะมื้อนี้ ไปๆค่ะ ไปพร้อมทั้งตาเห็ดของเรานะคะ <laughs> ไปละค่ะ ไปอีหลีบัดนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ